หว่านอะไรได้แบบนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังหว่านความกลุ้มใจในการสร้างชีวิตแล้วก็ธุรกิจแล้วก็แน่นอนค่ะ ผลของมันเนี่ยก็จะเป็นความกลุ้มใจ ความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจ แล้วถ้าเราเริ่มหว่านเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตและธุรกิจของเราล่ะ แน่นอนค่ะ ผลของมันเนี่ยก็จะออกมาเป็นผลที่ชื่นมื่น สุขหัวใจ อิ่มเอมใจ แล้วเราจะเริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์เริ่มตรงไหนดีคะครูขา มีลูกศิษย์ครูหลายคนถามเยอะมากๆค่ะว่าวันนี้กลุ้มใจมากค่ะทางออกไม่ได้เลย ตอนนี้คุณได้เห็นคลิปนี้คุณเจอทางออกแน่นอน สิ่งที่คุณเก็บเกี่ยวมามันกลายเป็นเมล็ดพันธุ์นั่นคือสิ่งที่คุณดู คุณฟัง คุณเห็น นั่นคือการเก็บเอาเมล็ดพันธุ์เพื่อรอหว่าน ถ้าคุณมัวแต่เก็บเมล็ดพันธุ์แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา ความกลุ้มใจคุณหายไปไหมจากสิ่งที่คุณดู ความเครียดของคุณหายไปไหมจากสิ่งที่คุณฟัง แล้วสิ่งที่คุณคิดมันกำลังทำให้คุณมีพลังหรือหมดพลังกันแน่ ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องเลือกตั้งแต่แรกเลยค่ะ ที่จะเข้ามาสู่ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของคุณ ประสาทสัมผัสของคุณ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของคุณ คุณจงเลือกสัมผัสสิ่งที่มันทำให้คุณมีพลังในชีวิตและธุรกิจค่ะ เท่ากับว่าคุณกำลังเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีเพื่อหว่าน และเก็บมันอยู่แบบนี้ทุกวันทุกวันค่ะ คุณเคยได้ยินไหมคะ input เท่ากับ output สิ่งที่คุณเก็บเข้ามา มันจะออกมาเป็นคุณในที่สุด คุณใส่อะไรลงไป คุณจะได้รับผลนั้น ดังนั้นใส่ข้อมูลที่ดีเพื่อชีวิตของคุณ เพื่อธุรกิจของคุณ เพื่อคนที่คุณรัก แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะ สุขภาพร่างกายแล้วจิตใจก็จะดีขึ้นค่ะ ครูมีลูกศิษย์นะคะ ที่เริ่มเปลี่ยนแปลงด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์ด้านดี จากคนนี้เป็นคนชอบบ่น ชอบเครียด กังวลสงสัย ชอบดูข่าวลบๆ ชอบดูอะไรที่มันเกี่ยวกับอุบัติเหตุบ่อยๆ แล้วเขาเกิดอุบัติเหตุปีหนึ่งเนี่ยโหเรียกว่าเป็นสิบสิบครั้งเลยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เพิ่งรู้หลังจากได้เรียนรู้นะคะ มีในหนังสือ The Magic The Secret บอกว่าเวลาเราเห็นภาพอะไรซ้ำๆมันจะเกิดขึ้นกับเรา แล้วเขาเลยรู้ว่าอ๋อนั่นคือเขาใช้กฎแรงดึงดูดเหรอ มันดึงดูดเรื่องราวไม่ดีเข้ามาผ่านการดูของเขา หลังจากนั้นเขาเลิกดูเรื่องราวที่เขาเคยชอบนะคะ เขาชอบดูเรื่องพวกนี้ประจำ แต่หลังจากนั้นเขามาเปลี่ยน เริ่มอ่านหนังสือ เริ่มพัฒนาตัวเอง เริ่มฟังสิ่งที่ดีและมีประโยชน์หลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะ สามเดือนนะคะ เขาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอีกเลย ตอนนี้ผ่านมาหลายปี อุบัติเหตุก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาอีกเลยนะคะ ซึ่งปกติเกิดขึ้นทุกปี นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนสิ่งที่คุณรับเอาเข้ามา ถ้าคุณเปลี่ยนวันนี้แน่นอนค่ะ คุณอาจจะต้องรอเก็บเกี่ยวผลของมัน อาจจะไม่ได้เกิดในวันเดียว อาจจะใช้เวลา สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน ตามกฎของการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นคือเริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด วัน คุณลองฝึกดูนะคะ เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีเพื่อหว่านสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณค่ะ ครูซันไรนะคะ ตั้งใจที่จะมาช่วยพวกคุณนะคะ ให้คุณได้มีชีวิตแล้วก็ธุรกิจที่ดีขึ้น คุณสามารถขอคอร์สฟรี ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลกที่ แอทครูซันไรหกเก้าหกเก้า นะคะ เรียนวันละหนึ่งคลิปแล้วเปลี่ยนชีวิตของคุณด้วยการลงมือทำแล้วเจอกันค่ะ
ขอบคุณครูซันไรที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่